วันนี้วันอังคารแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันพุธ แล้วก็วันพฤหัส แล้วก็ศุกร์รถติดชิบหายเลย แล้วก็วันเสาร์ ศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024 จะกลับมาลงฟาดแข้งกันอีกครั้ง ทุกท่านพร้อมแล้วหรือยังสำหรับความมัน ความตื่นเต้น ความเร้าใจ ความหัวจะปวด จะกลับมาเยือนพวกเราอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หัวเราะอย่างโรคจิต ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของพวกเราเด็กผีนะ นอกจากนี้นะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว มารอลุ้นกันว่าแมนยูจะสามารถ ปล่อยนักเตะขาออกทำเงิน เข้ามาสู่สโมสร แล้วก็คงจะเข้ากระเป๋าไอ้เกลเซอร์ เพราะว่าพวกแม่งยังอยู่นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ขายทีมสักทีเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกแม่งจะขายจริงๆไหม แล้วถ้าเกิดขายเนี่ย ขายเมื่อไหร่ โอ้พูดเรื่องนี้แล้วก็ หัวจะปวดตั้งแต่ต้นคลิปเลย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเทคโอเวอร์สโมสรยังไม่จบนะ ยังมีการพูดคุยเจรจากันอยู่ ตัวเต็งยังคงเป็นท่านชีคเหมือนเดิม แต่ณตอนนี้ ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าแมนยูต้องเปิดฤดูกาลใหม่ เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกโดยที่เจ้าของยังเป็นไอเกลเซอร์เหมือนเดิม โอเค เราหยุดเรื่องของเทคโอเวอร์ไปเพียงแค่นี้ นะครับ กลับมาที่ผมพูดเมื่อสักครู่กันก่อนว่า ต้องมารอลุ้นกันว่าแมนยูจะสามารถปล่อย ขาออกเนี่ยทำเงินเข้ามาสู่สโมสรได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาไปต่อยอดในการซื้อผู้เล่น เข้ามาสู่ทีมนะครับ เป้าหมายหลักยังคงอยู่ที่โซฟิยานอัมราบัตแล้วก็คลิปนี้ มีรายชื่อกองกลางคนหนึ่งถูกจับมาโยงกับแมนยูนะ เดี๋ยวมารอฟังกันว่าเป็นใคร แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 8 เดือน 8 ปี 2566 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้ และขอบคุณยอดการ donate จากไลฟ์สดหลังเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมไม่มีคลิปสรุปข่าวเช้าเนื่องจาก ผมไปธุระนะ ผมไปวัดมา นี่ใกล้จะวันเกิดแล้วนะครับ ผมเกิดวันที่ 11 สิงหาคม เมื่อวานนี้ก็ here we go ปารีสแซงต์แชร์แมงสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว กอนซาโล รามอส อดีตนักเตะนะครับที่เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรนะแมนยู มองว่ากอนซาโล รามอสไอทีแรกที่ให้ความสนใจเนี่ยค่าตัวแพงเกิน แล้วก็เลยไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดที่จะไปพูดคุยเจรจาต่อกับเบนฟิก้า เลือกไปทำดีลลาสมุทฮอยลุนนะ ที่เป็นตัวเลือกรองลงมาจากแฮร์รี่เคนเป้าหมายเบอร์หนึ่ง ซึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงก็สามารถคว้าตัวรามอสได้จากเบนฟิก้าแล้ว ค่าตัวนะครับแพ็กเกจรวม 80 ล้านยูโร ว่ากันว่าดีลนี้จะเป็นการยืมตัวก่อน แล้วก็พ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดในซีซั่นถัดไปซัมเมอร์นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 3 แนวรุก เมสซี่นี่ไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่แล้ว เอ็มบัปเป้ นี่ก็กำลังเป็นมหากาพย์กันอยู่นะ แล้วว่ากันว่าเอ็มบัปเป้มีโอกาสสูงมากๆที่ต้องย้ายทีมออกจากปารีสแซงต์แชร์แมง เพราะว่าเขาไม่ยอมต่อสัญญา ถ้าเกิดไม่ต่อก็ต้องขาย เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าน้องเป้ จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดจริงๆไหม เอาตรงๆก็มีข่าวลือเหมือนกันนะว่าทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจ แต่ส่วนใหญ่จะนั่งเทียนเขียนโยงกับเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลมากกว่าสำหรับเอ็มบัปเป้ โอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูง แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะ ผมเห็นในข่าวจากสกายสปอร์ต ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้รับแจ้งจากเนย์มาร์ว่าต้องการย้ายทีม ผมลองถามเล่นๆ ถ้าเกิดในอนาคตอันใกล้นี้ สมมุติว่าแมนยูมีข่าวกับเนย์มาร์ทุกท่านสนใจไหม ใครอยากได้กด 1 ใครไม่อยากได้กด 2 ข่าวต่อไปนะครับ มากันที่เดวิดออสตีนผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic UK บอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทำการปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดจากบาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นนะครับยื่นข้อเสนอไป100 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลที่สุดเท่าที่บาเยิร์นจะยื่นให้กับทางสเปอร์พิจารณาได้แล้ว แต่ท่านประธานเลวี่เนี่ยปฏิเสธนะ ข้อเสนอนี้ โดยมองว่า ไอ้100 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 85-86 ล้านปอนด์เนี่ย มันยังน้อยกว่าที่เขาต้องการ บาเยิร์นเนี่ยยื่นน้อยกว่านะที่ท่านประธานต้องการ โดยมองว่า เงินมันยังขาดไปอ่ะ ประมาณ 25 ล้านปอนด์โอ้โหจะเอาเท่าไหร่เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างโล่งอกเหมือนกันนะที่แมนยูอ่ะ ไม่ไปพัวพันมหากาพย์ของแฮร์รี่เคน เพราะเลวี่ชัดเจนว่าเขาไม่ขาย ถ้าเกิดจะขายก็ต้องได้ราคาที่พึงพอใจ นี่ขนาดเป็นทีมนอกลีกนะครับไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกอย่างบาเยิร์นมิวนิกมาติดต่อขอซื้อเนี่ย ราคาขนาดนี้ยังไม่ขายเลย นับภาษาอะไรกับแมนยูที่อยู่ในลีก ผมว่า100 ล้านปอนด์เผลอๆอ่ะก็ไม่ได้ด้วยอ่ะดังนั้นแมนยูไปคว้าตัวลาสมุดอาร์มลุนนะฮะ <laughs> ละมุดอาร์มลุน ลาสมุดฮอยลุนผมว่าเป็นทางเลือกที่เข้าใจได้แล้วก็สมเหตุสมผลแต่ราคาค่าตัวอาจจะแรงไปสักนิดนึงซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยนะว่าแรงไปสักนิดนึงในเวลานี้มีโอกาสเหมือนกันที่บาเยิร์นนั้นจะออกจากดิล ถ้าเกิดบาเยิร์นออกจากดิลเคนอยู่กับสเปอร์ต่อต้องรอลุ้นกันว่า เคนนะครับจะต่อสัญญากับสเปอร์ไหม ถ้าเกิดอยู่กับสเปอร์ไป และไม่มีการต่อสัญญาแมนยูสามารถไปพูดคุยเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ตั้งแต่ในช่วงมกราคม เซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเอง สามารถไปคุยล่วงหน้าได้ตั้งแต่มกราคมนะสำหรับทางฝั่งแมนยูในกรณีที่เคนไม่ต่อสัญญา ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้แต่มันยังอีกยาวไกลครับนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ข่าวต่อไปนะครับ อนาคตของทอมฮีตันรายงานจากลัคเฮิร์ตบรรณาธิการข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่น นะทอมตัดสินใจแล้วว่าเขาจะอยู่กับแมนยูต่อ หลังจากได้มีการพูดคุย เจรจาบทสนทนาที่มันดีมากๆกับเอริกเทนฮาก จะสังเกตได้เลยว่าเทนฮากได้มีการมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเขา ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่พบกับบิลเบา วันนั้นน่ะผมคิดว่าแม็กควาจะเป็นกัปตันทีมนะ เป็นนะทอม จากประสบการณ์ของเขาจะสามารถเข้ามาช่วยเหลือบรรดาดาวรุ่ง เข้ามาช่วยเหลือทีมเรื่องของขุมกำลังเชิงลึก แล้วก็ผมสังเกตได้ว่าทอมฮีตันน่ะ ถ้าเอาเรื่องของลักษณะวิธีการเล่น เขาถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่สามารถออกมาจากเท้าได้ดีนะครับ ช่วยบิวอัพต่อบอลสั้นยาว เกมนัดล่าสุดออกมาต่อบอลถึงครึ่งวงกลมกลางสนามอะ ทอมฮีตันเนี่ยซึ่งส่วนตัวผมอะเห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้วนะครับที่เรานั้นจะดันทอมฮีตันนี่แหละเป็นมือสองไม่ต้องไปเสียเงินเล็กๆน้อยๆในการไปหามือสองคนใหม่เข้ามาสู่ทีม ส่วนดีนเทนเดอร์สันถ้าเกิดจะขายก็ขายโควาถ้าเกิดจะปล่อยยืมตัวก็ปล่อยยืมตัว ส่วนใหญ่เราก็ใช้โอนาน่าเป็นมือหนึ่ง ลงเล่นหลักๆอยู่แล้ว แต่ทอมฮีตันเนี่ยถ้าเกิดคุณรับปากว่าคุณจะให้เวลาเขาลงสนามมากขึ้นก็ต้องตามนั้นนะเทนฮาก ผมมีบทสัมภาษณ์ของทอมฮีตันที่พูดถึงอังเดโอนาน่าด้วยนะครับ ทอมฮีตันเนี่ยบอกว่า อังเดเนี่ยเป็นคนที่ดีจริงๆเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีบุคลิกที่ดีมากๆผมชื่นชอบสไตล์การเล่นของเขา ผมมองว่าเขาเข้ากับสไตล์การเล่นวิธีการเล่นของผู้จัดการทีม และผมก็หวังว่าถึงแม้ว่าตัวผมนั้นจะเป็น ผู้เล่นที่อาวุโสอายุเยอะมากกว่าแต่ผมก็สามารถเรียนรู้นะ บางสิ่งบางอย่างทริคจากเขาได้ เราทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้ดีในเวลานี้ผมก็ตั้งตารอคอยจะได้ร่วมงานกับเขาแล้ว ทอมฮีตันกล่าวข่าวต่อไปรายงานจากนาสโตนเทีย1 BBC เรอัลโซเซียดาดกระตือรือร้นเป็นอย่างยิ่งจะคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบก การเจรจาพูดคุยดำเนินการอยู่ในเวลานี้ โอกาสสูงมากที่เขานั้นจะเก็บข้าวเก็บของ ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด อนาคตของผอ.โรงพยาบาลอองโทนี่มาซิยาวกันบ้างรายงานจากล็อบดอสันเทีย2ข้อมูลชุดเดิมเลยครับอองโทนี่มาซิยาว มีแนวโน้มสูงที่จะต้องอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในซีซั่นที่จะถึงนี้นะซึ่งถือว่าเป็นสัญญาปีสุดท้ายของเขาแล้ว สืบเนื่องจากไม่มีสโมสรไหนแสดงความสนใจอย่างจริงจังเข้ามาติดต่อขอซื้อตัวมาซิยาวเลย ก็ต้องใช้งาน เขาต่อนะในสัญญาปีสุดท้ายก็ถือว่า ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อมันไม่มีทีมติดต่อมา ก็ต้องใช้นั่นแหละ ไอ้ครั้นจะไปยกเลิกสัญญา ก็ต้องจ่ายเงินชดเชยอีก ก็เรียกสภาพความฟิตไป แล้วก็กลับเข้าสู่ทีมในฐานะของตัว rotation สำหรับมาซิยาวนะ กำลังเรียกสภาพความฟิตอยู่ครับทุกคนส่วนน้องดีนเฮนเดอร์สันนะครับดีลนี้คนก็ถามมาเยอะเหมือนกัน ค่อนข้างซับซ้อนนะเพราะว่าฟอเรสอ่ะดูจะไม่ค่อยอยากจ่ายค่าตัวตามที่แมนยูต้องการ ก็เลยยังพูดคุยกันอยู่แล้วก็ดีนอ่ะ มีอาการบาดเจ็บติดตัวรบกวนมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วนะครับไออาการบาดเจ็บต้นขาที่มันค่อนข้างเรื้อรังอ่ะ เพราะฉะนั้นฟอเรสก็ต้องพิจารณา หลายอย่างทั้งอาการบาดเจ็บรบกวนของน้องดีนทั้งค่าตัวที่แมนยูตั้งเอาไว้ ดีลมันก็เลยแบบว่าคาราคาซังกันอยู่นะ แต่ว่าฟอเรสอ่ะ ถามว่าอยากได้จริงไหม อยากได้จริง ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่า จะทำโครงสร้างดีลอ่ะ ยังไงให้มันหาจุดกึ่งกลางอ่ะร่วมกันได้ ตัวนักเตะอยากย้ายฟอเรสอยากได้แมนยูอยากปล่อยอยากขาย มากันที่พาดหัวข่าวหลักของคลิปนี้กันบ้างนะครับอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์และรวมถึงสกอตแม็กโทมิเน่ด้วย ดับเบิลแม็ก ตอนนี้กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างหนักหน่วง มากันที่ข่าวจากน้าจาขอบนะ tier 2อันนี้เป็น breaking news เลย สโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ได้มีการปรับปรุงข้อเสนอ ไอทีแรกเนี่ยยื่นมา20ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้ถูกปัดตกไปรอบนี้ยื่นมาใหม่30ล้านปอนด์ ในการคว้าตัว King of Content Harry Maguire กำลังรอคอยทางแมนยูตัดสินใจว่าจะรับข้อเสนอนี้ไหมซึ่งเบื้องต้นนะจาขอบบอกว่า นอกจากยื่นซื้อแม็กควายแบบคนเดียวเดียวๆ30ล้านปอนด์ กรณีที่แบบซื้อแบบแพ็คคู่ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ หวังว่าแมนยูจะยอมลดราคาค่าตัวแบบแพ็คคู่ลงมา ไอ้ทีแรกเหมือนกับว่าแมนยูต้องการ 70-80 ล้านปอนด์ ถ้าเกิดยอมลดลงมาสัก 55-60 ล้านปอนด์เนี่ย เวสต์แฮมเองก็พิจารณาที่จะจ่ายเหมือนกัน ส่วนทางโรมาโน่นะครับให้ข้อมูลบอกว่าเวสต์แฮม ยื่นข้อเสนอให้กับแมนยู พิจารณาจริงๆ ในดีลของแม็กควายแต่ว่า ยังไม่ได้มีการติดต่อบรรลุเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับทางแม็กควายการพูดคุยดำเนินการต่อไปแล้วก็ในเวลานี้ เริ่มมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก ให้ความสนใจ อยากได้ตัวของแม็กควายเหมือนกันทีมไหนเนี่ยอยากได้ตัวแฮร์รี่ นอกจากเวสต์แฮม ก็ยังมีอีกหลายสโมสรหลายทีมนะในพรีเมียร์ลีกสนใจในตัวเขา แล้วก็ล่าสุดเป็น breaking news นะครับแรงข่าวจากวิดเวล tier 1ของ The Athletic สายตรงสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด ได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้ ไม่ได้แบบมาเดี่ยวๆแล้วขอซื้อแบบแพ็คคู่ไปเลยดับเบิลแม็ก ให้มันจบๆกันไปทั้งแฮร์รี่แม็กควายและก็สกอตแม็กโทมิเน่ค่าตัวรวมกันอยู่ที่60ล้านปอนด์ คนละ30ใช่ไหม30 30โดยทางเวสต์แฮมนั้น กำลังพูดคุยเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับ แบบเป็นรูปธรรมนะ ให้กับแม็กควายเนี่ยพิจารณาเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวซึ่งปัจจุบันนะครับแม็กควายรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เวสต์แฮมเตรียมยื่น 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็คงต้อง มีการพูดคุยกัน เพื่อต่อรองค่าเหนื่อยเพราะว่าแม็กควายรับเยอะกับทางแมนยูอ่ะ ซีซั่นล่าสุดนะครับที่กำลังจะมาถึงนี้แมนยูกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกค่าเหนื่อยไม่ถูกหักก็กลับไปรับเท่าเดิม 190,000 ถ้าเกิดเวสต์แฮมยื่น 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ช่องว่างมันยังห่างพอสมควรให้อาร์มแนะนำแม่เวสต์แฮม 100,000 ปอนด์เนี่ยแม็กควายน่าจะไม่เอานะแต่ถ้าเกิดเป็น 130,000 140,000ต่อสัปดาห์เนี่ย ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะสำหรับสโมสรอย่างเวสต์แฮม แต่ถ้าเกิดยื่นไปเท่านี้แม็กควายน่าจะรับนะ 130,000 140,000ต่อสัปดาห์เนี่ย สรุปนะครับณตอนนี้เวสต์แฮมยื่นข้อเสนอมาซื้อแม็กควายแบบเดียวๆ30ล้านปอนด์ แต่ถ้าเกิดเป็นแพ็คคู่ก็60ล้านปอนด์ไปเลย เหมาทั้งแม็กควายและก็แม็กโทมิเน่ ทุกคนพึงพอใจกับราคานี้หรือเปล่า ส่วนตัวผมอ่ะผมพอใจนะ60ล้านปอนด์เนี่ยคนละ30คิดง่ายๆ แต่ถ้าเกิดแมนยูขายได้ 65-70 ล้านปอนด์เนี่ยถือว่า very good เลยอ่ะ เยี่ยมเลยอ่ะเงินที่ได้มาจากการขายนักเตะขาออกสำคัญมากๆนะครับในการลงตลาดต่อ ดีลของโซฟิยานอัมราบัต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่าสุดแมนยูก็มีข่าวกับนักเตะกองกลางอีกหนึ่งคน รายงานจากพอลจอยสายตรงลิเวอร์พูล tier 1สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจ จะเซ็นสัญญาคว้าตัวโรมิโอลาเวีย กองกลางตัวรับคนเก่งของเซาท์แฮมป์ตัน เป็นที่สนใจของหลายสโมสรมากๆนะมีข่าวว่าเชลซีก็อยากได้แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจริงจัง ถึงขั้นยื่นข้อเสนอไป รอบล่าสุดเนี่ย45ล้านปอนด์ทีมนักบุญปัดทิ้งอีกเพราะเขาต้องการ50ล้านปอนด์ ถึงขั้นที่ว่าเจมี่คาราเกอร์เนี่ยจมขรก ทวิตด่าเลยนะ ทำไมไม่ยื่นไปตามที่เขาต้องการล่ะ จะได้จบๆกันไป พอจอยล่าสุดบอกว่าแมนยูสนใจเหมือนกัน ที่จะคว้าตัวลาเวีย แต่ถ้าเกิด สมมุติว่านี่ไม่ใช่การเขียนข่าวเพื่อเร่งให้ ลิเวอร์พูลปิดดีลนะ สมมุตินะครับสมมุติว่าแมนยูสนใจจริงๆ50 ล้านปอนด์เนี่ยจะเอาตังค์จากไหนจริงไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับดีลขาออกนั่นแหละ แล้วจะเอาลาเวียเนี่ยอัมราบัตไม่เอาแล้วเหรอ โอ้โห ซับซ้อนมากเลยมีอะไรมาให้ลุ้นกันอีกแล้วนะครับสำหรับดีลขาเข้านะแต่ก่อนอื่นปล่อยขาออกก่อน ท่านผู้ชมครับล่าสุดนี่ผมอัดคลิปเข้าไปเพิ่มข่าวมาประมาณตี 3เกือบตี 4รายงานยืนยันจากลักเคิร์ดนะครับบอกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอ30 ล้านปอนด์จากเวสต์แฮม ในการขอซื้อสกอตแม็กโทมิเน่รวมถึงแฮร์รี่แม็กควายด้วยเท่ากับว่า แพ็คคู่ดับเบิลแม็ก60 ล้านปอนด์เนี่ยถูกทางแมนยูปัดทิ้งณตอนนี้แหล่งข่าวยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเวสต์แฮมจะยื่นข้อเสนอใหม่ในการคว้าตัวสกอตแม็กโทมิเน่หรือไม่ แต่พวกเขากำลังพิจารณายื่นข้อเสนอที่มันดีมากกว่านี้ในดีลของแฮร์รี่แม็กควายเดวิดมอยรักแม็กควายจริงๆเลยโอ้โหแต่ว่าแมนยูเนี่ยใจแข็งนะ60 ล้านปอนด์แพ็คคู่ดับเบิลแม็กไม่ยอมปล่อยไม่ยอมขายถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับจะทำอะไรรีบทำนะจะเปิดพรีเมียร์ลีกแล้วนี่ถือว่า delay พอสมควรเหมือนกันสำหรับตลาดซื้อขาย จะทำอะไรรีบทำเด้อรีบปล่อยดีลขาออกให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ